รายงานผลการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนของสถานศึกษา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนโนนสะอาดพิทยาสรรค์ ข้อมูลสถานศึกษา โรงเรียนโนนสะอาดพิทยาสรรค์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษา อุดรธานี ตั้งอยู่เลขที่ 422 หมู่ 1 ตำบลโนนสะอาด อำเภอโนนสะอาด จังหวัดอุดรธานี เปิดสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 จำนวนนักเรียน 775 คน จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา 50 คน ผู้บริหารสถานศึกษา จ่าอากาศเอกทฤษฎี สิงห์อุปโป รองผู้อำนวยการ2คน คือ นางปณิสรา บุญสิทธิ์ และนางสาวปรียานุช เค้าสีดา การดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ผลงานปีการศึกษา 2562 ถึง 2564 1. การบริหารจัดการระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนของสถานศึกษา 1.1 นโยบายของสถานศึกษาที่เกี่ยวข้องกับระบบการดูแลและช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัยในสถานศึกษา โรงเรียนโนนสะอาดพิทยาสรรค์มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัยในสถานศึกษาที่ชัดเจน มีแผนผังคณะกรรมการบริหารจัดการกิจการนักเรียนที่ชัดเจน รูปแบบการบริหารของผู้บริหารโรงเรียนโนนสะอาดพิทยาสรรค์ SMART Model S. Sufficiency Economy เศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนได้จัดทำหลักสูตรท้องถิ่นที่มีความสอดคล้องกับหน่วยการเรียนรู้ของเศรษฐกิจพอเพียง ส่งเสริมให้นักเรียนมีทักษะอาชีพ ทักษะชีวิต เพื่อสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ และโรงเรียนโนนสะอาดพิทยาสรรค์เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง M. Moral มีคุณธรรม โรงเรียนจัดกิจกรรมการเรียนการสอน กิจกรรมเสริมการเรียนรู้ สอดแทรกการมีคุณธรรมให้กับนักเรียน อาทิเช่น หลักสูตรต้านทุจริต โครงการโรงเรียนคุณธรรม กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี ส่งผลทำให้โรงเรียนโนนสะอาดพิทยาสรรค์ได้รับรางวัลโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับ 3 ดาว A Active Learning กระบวนการจัดการเรียนรู้ที่ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติ โรงเรียนมีนโยบายให้บุคลากรครูทุกท่าน จัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning เพื่อนักเรียนจะได้เรียนรู้และปฏิบัติจริง เกิดการเรียนรู้ที่แม่นยำและคงทน นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมที่ส่งเสริมการเรียนการสอนอีกมากมาย เช่น การทำโครงงานคุณธรรม การทำโครงงานวิทยาศาสตร์ ส่งผลให้นักเรียนโรงเรียนโนนสะอาดพิทยาสรรค์เกิดทักษะการเรียนรู้จากการได้ลงมือปฏิบัติจริง R Real จริง ผู้บริหารเป็นผู้นำที่พูดจริงทำจริง จึงเป็นที่เคารพนับถือของผู้ใต้บังคับบัญชา เป็นที่รักของเพื่อนครู บุคลากรครู มีความสุขในการทำงาน เพื่อสร้างสรรค์และพัฒนาโรงเรียน พัฒนานักเรียน รวมถึงการส่งเสริมข้าราชการครูให้พัฒนาตนเองอยู่เสมอ อำนวยความสะดวกในด้านต่างๆ ให้กับบุคลากรครูในโรงเรียน T Technology ผู้บริหารส่งเสริมการใช้เทคโนโลยี ทั้งสำหรับนักเรียน ครูผู้สอน โดยการติดตั้งระบบอินเทอร์เน็ตรอบโรงเรียน ครอบคลุมทุกพื้นที่ของโรงเรียน นักเรียนสามารถใช้อินเทอร์เน็ตได้ทุกมุมของโรงเรียน วิสัยทัศน์ โรงเรียนโนนสะอาดพิทยาสรรค์จัดการศึกษาตามมาตรฐานการศึกษาของชาติ สามารถใช้เทคโนโลยี มีคุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เคียงคู่ภูมิปัญญาไทย 1.2 ข้อมูลสารสนเทศ ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัยในสถานศึกษา โรงเรียนมีแผนการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่ชัดเจน 1.3 ข้อมูลสารสนเทศของสถานศึกษาที่เกี่ยวข้องกับระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีข้อมูลสารสนเทศ การคัดกรองนักเรียนปีการศึกษา 2562 ถึง 2564 มีการเยี่ยมบ้านนักเรียนและสรุปรายงานผลอย่างเป็นระบบ 1.4 ข้อมูลสารสนเทศเกี่ยวกับความปลอดภัยในสถานศึกษา โรงเรียนโนนสะอาดพิทยาสรรค์มีการบริหารจัดการระบบสารสนเทศเกี่ยวกับความปลอดภัยในสถานศึกษาที่เป็นระบบ มีประสิทธิผล ได้รับรางวัล เกียรติบัตร สถานศึกษาปลอดภัย ประจำปีการศึกษา 2564 ปีที่ 3 ติดต่อกัน จากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน กิจกรรมขับขี่ปลอดภัย กิจกรรมตำรวจนักเรียนจิตอาสาขับขี่ปลอดภัย 2. การดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัยในสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ 2.1 วิธีการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนในสถานศึกษา โครงการส่งเสริมพัฒนานักเรียน ได้แก่ โครงการอบรมต้นแบบ To be Number One กิจกรรมตำรวจนักเรียนจิตอาสาขับขี่ปลอดภัยในสถานศึกษา 2.2 การดำเนินการเสริมสร้างทักษะชีวิตอย่างเป็นรูปแบบ โครงการขยะแลกออก รายงานโครงการขยะแลกออก โรงเรียนเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 2.3 การดำเนินงานด้านการสร้างความปลอดภัยในสถานศึกษาอย่างเป็นรูปธรรม กิจกรรมวันต่อต้านยาเสพติดโลก ภาพกิจกรรมสร้างความปลอดภัยในสถานศึกษา 2.4 การดำเนินการคุ้มครองนักเรียน การดำเนินการเพื่อนำนักเรียนที่ออกนอกระบบเข้าสู่การเรียนรู้ กิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียน โครงการพาน้องกลับห้องเรียน 3. การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และส่งเสริมความปลอดภัยของสถานศึกษา 3.1 ข้อมูลภาคีเครือข่าย และวิธีการสร้างเครือข่ายอย่างมีประสิทธิภาพ ได้ให้ความอนุเคราะห์วิทยากรเพื่อให้ความรู้เกี่ยวกับความปลอดภัยในสถานศึกษา โรงเรียนประถมศึกษาในเขตบริการ การจัดแสดงผลงานโรงเรียนในเขตพื้นที่บริการบ้านโนนหยาดน้ำเกลี้ยง เนื่องในงานประเมินโรงเรียน 3.2 การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายในการส่งเสริม สนับสนุน ป้องกัน ช่วยเหลือ และคุ้มครองนักเรียนกับสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ มีการประชุมคณะกรรมการการสถานศึกษา 3.3 การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายในการส่งเสริมความปลอดภัยในสถานศึกษา การออกตรวจเยี่ยมพื้นที่ของสถานีตำรวจภูธรอำเภอโนนสะอาด กิจกรรมขับขี่ปลอดภัยร่วมกับบริษัทฮอนด้า 4. การส่งเสริม สนับสนุน นิเทศ ติดตาม และประเมินผลการดำเนินงาน ส่งผลต่อประสิทธิภาพระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนและความปลอดภัยในสถานศึกษา 4.1 การพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาให้มีความรู้ ความเข้าใจระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน การเสริมสร้างทักษะชีวิต การเสริมสร้างความปลอดภัย และการคุ้มครองนักเรียน 4.2 การนิเทศ ติดตาม ส่งเสริมสนับสนุน และให้ขวัญกำลังใจ แก่ครูและบุคลากรทางการศึกษา ในการดำเนินงานการดูแลช่วยเหลือนักเรียน การเสริมสร้างทักษะชีวิต การเสริมสร้างความปลอดภัย และการคุ้มครองนักเรียนอย่างต่อเนื่อง กิจกรรมนิเทศการจัดการเรียนการสอน บูรณาการร่วมกับการนิเทศระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน การประเมินติดตาม ตรวจสอบประเมินผลและนิเทศการศึกษา กตปน.โดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุดรธานี 4.3 การประเมินผลการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน การเสริมสร้างทักษะชีวิต การเสริมสร้างความปลอดภัย และการคุ้มครองนักเรียน เพื่อปรับปรุงพัฒนาต่อเนื่องและยั่งยืน ความสำเร็จของการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน การเสริมสร้างพัฒนาทักษะชีวิต และการคุ้มครองนักเรียน มีผลต่อคุณภาพของนักเรียน นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 เข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาในมหาวิทยาลัยชั้นนำ สถิตินักเรียนออกกลางคัน นักเรียนไม่จบหลักสูตร และนักเรียนกลุ่มมีปัญหาลดลงอย่างต่อเนื่อง 5.2 นักเรียนสามารถดูแลช่วยเหลือตนเองได้ตามวัย โรงเรียนมีคู่มือการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน โรงเรียนโนนสะอาดพิทยาสรรค์ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ของนักเรียน ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 มากกว่าร้อยละ 90 อยู่ในระดับดีเยี่ยม รายงานการศึกษาต่อระดับอุดมศึกษา ปีการศึกษา 2563 นักเรียนเข้าศึกษาต่อระดับอุดมศึกษามากกว่าร้อยละ 83 5.3 นักเรียนมีความปลอดภัย ครอบคลุมทุกด้าน โรงเรียนโนนสะอาดพิทยาสรรค์ดำเนินโครงการที่ส่งเสริมสนับสนุนความปลอดภัยในสถานศึกษา ครอบคลุมทุกด้าน โรงเรียนเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมตำรวจนักเรียนจิตอาสาขับขี่ปลอดภัยในสถานศึกษา โครงการอบรมต้นแบบ To be Number One โครงการค่ายคุณธรรมจริยธรรม 5.4 ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน การเสริมสร้างทักษะชีวิต และการคุ้มครองนักเรียน ส่งผลต่อประสิทธิภาพของสถานศึกษาและชุมชนท้องถิ่น เกียรติบัตรสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปีการศึกษา 2564 ปีที่ 3 ติดต่อกัน โดยกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน การทุ่มเทงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา ทำให้โรงเรียนได้เข้าร่วมงาน ประกวดผลงานวิชาการในการสัมมนาระดับชาติ ครั้งที่ 15 ทศวรรษใหม่ วิถีใหม่ ขับขี่ปลอดภัย ต้องมาก่อน ณ ศูนย์ราชการและคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ แจ้งวัฒนะ กรุงเทพมหานคร